การนิเทศติดตามบูรณาการ โดยใช้ศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพโรงเรียน เอส พี Center เป็นฐาน โรงเรียนบ้านโคราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สอง ข้อที่ หนึ่ง น้อมนำพระบรมราโชบาย โรงเรียนบ้านโคราช ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย โดยได้ดำเนินการในโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โดยส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และโครงการสถานศึกษาพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเห็นคุณค่าของชีวิต และการประกอบอาชีพที่สุจริต เพื่อเอื้อประโยชน์ในองค์ประกอบทั้ง สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา สถานศึกษาประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ด้านที่ สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้และนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติตน ด้านที่ สาม ด้านบุคลากรสถานศึกษา บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดสู่ผู้เรียน ด้านที่ สี่ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละระดับชั้นปีการศึกษา ข้อที่ สอง อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น สองจุดหนึ่ง อ่านออกเขียนได้ โรงเรียนบ้านโคราช มีโครงการรักการอ่าน และส่งเสริมการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมทักษะผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ เพื่อทราบถึงปัญหาของผู้เรียนแต่ละบุคคล จัดทำการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และแบ่งกลุ่มผู้เรียนเป็นกลุ่มเก่ง กลาง และอ่อน จากนั้นจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ฝึกการอ่าน โดยใช้สื่อและนวัตกรรมเป็นสื่อช่วยเพื่อให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพด้านการอ่านมากขึ้น และครูทำการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียนต่อไป สองจุดสอง คิดเลขเป็น โรงเรียนบ้านโคราช ได้จัดโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาทักษะด้านการท่องสูตรคูณ และการคิดเลขเป็น โดยคณะครูได้จัดทำการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และแบ่งกลุ่มผู้เรียนเป็นกลุ่มเก่ง กลาง และอ่อน วิเคราะห์โครงสร้างรายวิชาคณิตศาสตร์ จัดหาแบบฝึกหัด และแบบทดสอบด้านการคิดเลขเป็น ผลการดำเนินงาน ได้รับป้ายรางวัล ห้องเรียนส่งเสริมการท่องสูตรคูณระดับดีเยี่ยม ข้อที่ สาม มุ่งเน้นการสอนแนว Active Learning การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โรงเรียนบ้านโคราช มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีการใช้ต้นจามจุรี ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้
สำนวนเกี่ยวกับใบตองค่ะ
เพื่อมุ่งให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง
เช่นหมาเห่าใบตองแห้ง
และการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้
ความหมายคือ คนที่ทำตัวเองเหมือนมีความเก่งกล้า
โดยใช้สภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้เกิดประโยชน์ คณะครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้
สามารถ สามารถ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ขี้ขลาดไม่กล้าจริงอย่าพูด
แบบ Active Learning และมีการวัดประเมินผลผู้เรียนของแต่ละระดับชั้น การพัฒนาตนเองในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning คณะครูโรงเรียนบ้านโคราชได้เข้ารับการอบรมการจัดการเรียนรู้ Active Learning ในรูปแบบต่างๆ จำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย อาทิเช่น การประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาห้องเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามแนว Active Learning การอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการจัดการเรียนรู้ โดยใช้บ้านแทนห้องเรียน หรือ เอช บี แอล ซี เป็นต้น การเผยแพร่ผลงานการจัดการเรียนรู้ Active Learning โรงเรียนบ้านโคราชได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการเผยแพร่โครงการพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยกสศ ในงานเปิดบ้านห้องเรียนต้นแบบ Active Learning ณ โรงแรม ที เค พาเลซ กรุงเทพมหานคร ข้อที่ สี่ ทักษะอาชีพต้องส่งเสริม โรงเรียนบ้านโคราชมีโครงการส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ มีการดำเนินงานและรายงานผลโครงการดังต่อไปนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง การทำสบู่เหลวล้างมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง และ สาม การทำน้ำยาล้างจานจากมะนาว ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ การทำแอลกอฮอล์ล้างมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก การทำปุ๋ยจากใบจามจุรี โรงเรียนบ้านโคราชมีการส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียน โดยการนำแอลกอฮอล์ล้างมือ ปุ๋ยจากใบจามจุรี และมีการนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ขายให้กับผู้ปกครอง ข้อที่ ห้า เติมเต็มการศึกษาปฐมวัย ห้าจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านโคราชมีการจัดบรรยากาศส่งเสริมผู้เรียน ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน อย่างสะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย มีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก มีพื้นที่จัดแสดงผลงาน ป้ายนิเทศ มุมประสบการณ์ ที่สอดคล้องกับการเรียนรู้กับสถานการณ์ปัจจุบัน ห้าจุดสอง การจัดประสบการณ์และการพัฒนาเด็กของโรงเรียนบ้านโคราช มีการวิเคราะห์และออกแบบและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามตัวบ่งชี้ของหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามสภาพบริบทของชุมชน ห้าจุดสาม มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามแนวทางของหลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้าจุดสี่ ครูปฐมวัย มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล และนำมาจัดทำข้อมูลสารสนเทศ แก้ปัญหาด้วยการทำวิจัยในชั้นเรียน ข้อที่ แปด ภาคเพียรประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และคุณธรรมจริยธรรม แปดจุดหนึ่ง การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง มีการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน มีการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ มีการเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการคิด และการสำรวจ โดยการให้นักเรียนฝึกฝนเป็นนักสืบน้อย ไปค้นหาภูมิปัญญาท้องถิ่น ภายในชุมชนของตนเอง เพื่อนำมาพัฒนาการเรียนรู้ร่วมกันภายในห้องเรียน ข้อที่ เก้า เลิศล้ำผล อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต โรงเรียนบ้านโคราช มีการศึกษา วิเคราะห์ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และนำผลการวิเคราะห์ไปวางแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น โรงเรียนบ้านโคราช มีการนำผลการวิเคราะห์นักเรียนมาแบ่งกลุ่มตามระดับความรู้ ความสามารถ เพื่อส่งเสริมนักเรียนกลุ่มเก่ง และพัฒนานักเรียนกลุ่มอ่อน โรงเรียนบ้านโคราช มีการจัดกิจกรรม แก้ปัญหา พัฒนานักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ และมีข้อมูลผลการพัฒนานักเรียนร่วม โรงเรียนบ้านโคราช มีการจัดกิจกรรมสอนเสริมเติมเต็ม เช่น การพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ การพัฒนาทักษะการท่องสูตรคูณ การฝึกทักษะการคิดเลขเร็ว การฝึกทักษะการอ่าน การฝึกทักษะการเขียน และการใช้แบบฝึกเสริมทักษะ เป็นต้น โรงเรียนบ้านโคราช มีการจัดกิจกรรมทบทวนการทดสอบเข้ม โดยการนำข้อทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ในปีที่ผ่านมา หรือนำข้อทดสอบต่างๆ มาทบทวนให้กับนักเรียน ทั้งการฝึกฝนข้อสอบในกระดาษคำตอบแบบปกติ และการฝึกทำแบบทดสอบออนไลน์ จัดทดสอบ พรี อาร์ ที พรี เอ็น ที และ พรี โอ เน็ต และนำผลการทดสอบมาแก้ปัญหาและพัฒนาต่อไป โรงเรียนบ้านโคราช ดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นระบบ มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน ข้อที่ สิบ จุดเน้นเรื่องอื่นๆ สิบจุดหนึ่ง การประกันคุณภาพภายในโรงเรียน กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำประกาศกำหนดค่าเป้าหมาย มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ประชุมเพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มาตรฐานสำนักทดสอบทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ประกาศให้ใช้มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกาศกำหนดเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาประกอบไปด้วย ภาพรวมของสถานศึกษา ทิศทางการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา เช่น วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และประเด็นกลยุทธ์ การวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สาม ปี แนวทางการบริหาร แผนกลยุทธ์สู่การปฏิบัติ แผนปฏิบัติราชการ เป็นทิศทางการพัฒนาโรงเรียน ให้ความมั่นใจว่าโรงเรียนมีแนวทางการสร้างความสำเร็จให้กับเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ได้ จัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของการปฏิบัติงานไว้ล่วงหน้า และได้จัดทำโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ไว้ให้ดำเนินงานมีทิศทางและบรรลุเป้าหมาย จัดทำรายงานโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบระบบประกันคุณภาพ และประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ดำเนินการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษาทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษา ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และจัดทำรายงานผลการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ประเมินคุณภาพภายในมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาปีละหนึ่งครั้ง ติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ตรวจสอบคุณภาพและผลการปฏิบัติงานของโรงเรียน ตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำผลการประเมินจัดทำข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน และนำมาใช้ในการตัดสินใจวางแผนพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา รายงานผลการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชน เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับประเมินจากองค์กรภายนอก เพื่อนำไปสู่การรองรับคุณภาพการศึกษา สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ให้การรับรองว่าได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับผลการประเมินทุกมาตรฐานในระดับดี สิบจุดสอง กำกับติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนการใช้งานระบบคลังสื่อดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค Content Center จัดทำแนวปฏิบัติในการใช้ระบบ โอ เบค Content Center สำหรับครู ประชุมคณะครูเพื่อขยายผลในการใช้ระบบ โอ เบค Content Center จัดทำแนวทางในการช่วยเหลือครูที่มีอุปสรรคในการใช้งานระบบ โอ เบค Content Center คณะครูดำเนินการใช้สื่อจากระบบ โอ เบค Content Center ในการจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียน ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลที่ถูกลิขสิทธิ์ตามสัญญาอนุญาต Creative Commons และให้ครูนำสื่อไปเผยแพร่สู่ระบบ โอ เบค Content Center และเผยแพร่ผ่านระบบ เฟซบุ๊ก สิบจุดสาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับปฐมวัย หนึ่ง การบริหารการดำเนินงานตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี ซึ่งโรงเรียนของเราได้รับโล่พระราชทาน รับรองคุณภาพการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย จากมูลนิธิสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สิบ ปี สอง ด้านการจัดการเรียนรู้ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย คณะครูได้จัดกิจกรรมการทดลองตามแผนการจัดประสบการณ์ตามกระบวนการขั้นตอน โดยใช้คำถามกระตุ้นเปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิด ลงมือปฏิบัติจริง ทดลองหาคำตอบ วัดและประเมินผล สรุปและอภิปราย ในรูปแบบของโครงงาน สิบจุดสี่ การดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพนักเรียน ผู้มีความสามารถพิเศษบนฐานพหุปัญญา ด้านภาษา โรงเรียนบ้านโคราชมีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถในด้านภาษา โดยโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้แสดงทักษะและฝึกฝนทักษะ เพื่อการพัฒนาตนเองของผู้เรียน เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ทั้งกลุ่มสาระภาษาไทย และกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ กิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่านและการเขียน การส่งผลงานนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ ด้านคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านโคราช มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางคณิตศาสตร์ การคิดคำนวณ โดยให้นักเรียนเกิดทักษะที่หลากหลาย เช่น การแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กิจกรรมการท่องสูตรคูณทุกระดับชั้น ด้านวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านโคราช มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนในด้านวิทยาศาสตร์ ให้ครบทุกกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ได้จัดให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ทั้งการทดลอง ตั้งสมมุติฐานต่างๆ และการแสดงทางวิทยาศาสตร์ หรือไซโชว์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมนักเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านเครื่องกลและอิเล็กทรอนิกส์ โรงเรียนบ้านโคราชได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการด้านเครื่องกลและอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งการคิดค้นกระบวนการต่างๆ ด้านศิลปะและมิติสัมพันธ์ โรงเรียนบ้านโคราชได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้แสดงออกทางความคิดทางด้านศิลปะ โดยศึกษาจากธรรมชาติ สู่การปฏิบัติเป็นชิ้นงานที่ตนเองมีความชื่นชอบ เช่น การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ การฉีกตัดปะกระดาษ วาดภาพระบายสี การร้องเพลงไทยลูกทุ่ง และการเล่านิทานคุณธรรม เป็นต้น ด้านการได้ยิน โรงเรียนบ้านโคราช ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางด้านการฟัง คิดวิเคราะห์สรุปเรื่องจากเรื่องที่ฟัง จัดกิจกรรมที่หลากหลายให้แก่ผู้เรียนได้เลือกตามความสนใจ เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ด้านการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ โรงเรียนบ้านโคราช ได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกทางการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ เช่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ขยับร่างกายก่อนเข้าสู่บทเรียน ด้านสังคมและอารมณ์ โรงเรียนบ้านโคราชได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีการจัดการกับอารมณ์และความเครียด มีความฉลาดทางอารมณ์ มีจิตอาสา เช่น กิจกรรมแนะแนว สวดมนต์ ทำสมาธิ เป็นต้น